WBO ปลดคาชิเมโร่แล้ว องค์กรมวยโลกหรือ WBO ร่อนหนังสือ ลงวันที่ 3 พฤษภาคม ปี 2022 ตามเวลาท้องถิ่น เพื่อชี้แจงและจัดการความวุ่นวายในรุ่นแบนตัมเวทก่อนประกาศผลโหวตจากคณะกรรมการจัดอันดับและการแข่งขันชิงแชมเปี้ยนที่มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ปลดทางจอห์น รีล คาชิเมโร่เจ้าของเข็มขัดชาวฟิลิปปินส์ออกจากตำแหน่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับผลสรุปของการประชุมเพื่อโหวตของคณะกรรมการจัดอันดับและการแข่งขันชิงแชมเปี้ยนในกรณีดังกล่าวนั้นมีข้อสรุปว่า 1. มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ปลดทางจอห์น รีล คาชิเมโร่ออกจากตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของสถาบันเนื่องจากไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ตามข้อกำหนดที่ได้กล่าวไว้ ข้อที่ 2 คณะกรรมการบริหารของสถาบันเห็นชอบตามมติของคณะกรรมการการจัดอันดับและการแข่งขันชิงแชมเปี้ยนทุกประการดังนั้นแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของสถาบันจึงต้องว่างลง ข้อ 3 ยกสถานะของพอล บัตเลอร์จากแชมป์เฉพาะกาลขึ้นเป็นแชมป์โลกตัวจริงโดยสมบูรณ์แบบ ข้อที่ 4 คณะกรรมการจัดอันดับและการแข่งขันชิงแชมเปี้ยนมีมติให้บรรจุชื่อของจอห์น รีล คาชิเมโร่เข้าเป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 1 ของรุ่นเดิมในการจัดอันดับเดือนต่อไป สำหรับทางพอล บัตเลอร์แล้วเขาได้ออกมากล่าวว่าเขารอคำตัดสินของทางสถาบันอยู่ว่าจะยกสถานะของเขาขึ้นเป็นแชมป์โลกตัวจริงหรือไม่ซึ่งหากว่าได้รับการสถาปนาแล้วเขาและทีมงานก็จะเตรียมแพ็คกระเป๋าเดินทางไปชมมวยคู่ล้มแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทระหว่างนาโอยะ อิโนเอะแชมป์โลก IBF The Ring และ Super World Champion WBA ชาวญี่ปุ่นกับทางโนนิโต โดแนจูเนียร์แชมป์โลก WBC ชาวฟิลิปปินส์ที่จะมีขึ้นในวันที่ 7 มิถุนายนนี้ที่ไซตามะซูเปอร์อารีนาเพื่อเป็นการดูฟอร์มและเจรจาในการขึ้นชกกับผู้ชนะของคู่นี้เพื่อที่จะหาแชมป์โลกสถาบันหลักหนึ่งเดียวของรุ่นนั่นเอง